นนกุลเปิดใจครั้งแรกหลังสูญเสียคุณแม่ แอฟ ทักษอรคือกำลังใจ นนกุลชานนท์สันตินธรกุล นักแสดงหนุ่มมากฝีมือได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังสูญเสียคุณแม่ คุณแม่เพ็กแฮสันตินธรกุลไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาในวัย หกสิบห้า ปี ท่ามกลางกำลังใจล้นหลามจากเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ นนกุลนั้นได้เผยว่าสภาพจิตใจตอนนี้ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแม้บางวันอาจจะยังรู้สึกไม่สบายตัวอยู่บ้าง คุณแม่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานนับสิบปี การจากไปในครั้งนี้ค่อนข้างกระทันหัน โดยคุณแม่นั้นมีอาการไอเป็นเลือดและหมดสติก่อนที่ชีพจรจะหยุดเต้นในที่สุด แม้จะต้องรอผลชันสูตร แต่ในวันที่เกิดเหตุทุกคนในครอบครัวต่างช็อก เพราะไม่เคยมีสัญญาณบ่งชี้มาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทันหันจริงๆ แต่เรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้น เพราะรอผลชันสูตรอยู่แต่วันที่เกิดเหตุแม่มีอาการไอเป็นเลือดแล้วหมดสติ จนต้องปั๊มหัวใจ สุดท้ายชีพจรก็ไม่เต้นประมาณ สามสิบ นาที คุณหมอบอกว่าไม่สามารถยื้อชีวิตได้แล้ว นนกุลเล่าด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความเศร้า นักแสดงหนุ่มนั้นยังได้กล่าวขอบคุณกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามา ทั้งพวงหรีดจำนวนมากที่ทำให้เขาประหลาดใจ และข้อความซึ้งๆจากคนรู้จักที่คุณแม่นั้นไม่เคยพูดถึงมาก่อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความดีของคุณแม่ที่มีต่อทุกคนมากมายที่ผ่านมาคุณแม่ดูแลหลายคนดีมากจริงๆ ตอนนี้พวงหรีดมางานเราก็ตกใจ มีคนมาช่วยงานบุญคุณแม่เยอะจริงๆ เราไม่ทราบว่าคุณแม่ยังมีเรื่องที่กังวลหรือห่วงอะไรอีก บางข้อความที่เราไม่เคยได้ยินจากแม่เลย เราก็ได้ยินจากคนรู้จัก ไฮไลท์สำคัญก็คือนนกุลนั้นได้กล่าวถึงความซาบซึ้งใจ คือการช่วยเหลือจากพี่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและครอบครัวที่ช่วยเหลือดูแลจัดการเรื่องงานศพให้เป็นอย่างดี ทำให้ทุกอย่างนั้นลุล่วงไปอย่างราบรื่น สำหรับตอนนี้ครอบครัวก็ขอโฟกัสที่เรื่องของการจัดงานของคุณแม่ก่อน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ และขอบคุณพี่แอฟทักษอรและครอบครัว เขาช่วยเรามากจริงๆ ทำให้หลายอย่างนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนอัฐิคุณแม่มันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละครอบครัว เรามองว่าหลังจากฌาปนกิจเสร็จแล้ว เราก็จะปล่อยคุณแม่ไปเลยโดยไม่เก็บรักษาเอาไว้ อีกอย่างเราก็คิดว่าถ้าเกิดเก็บรักษาไว้แล้วอนาคตลูกหลานอาจจะดูแลไม่ดีพอ และมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าคุณแม่นั้นอาจจะไม่ได้ไปเกิดหากถ้ายังเก็บรักษาเอาไว้ ขอแสดงความเสียใจกับนนกุลและครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่เพ็กแฮไปสู่สุคติค่ะ